เอ๋ยสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้ก็จะมากดน้อง Ciaccona กันนะครับ ก็ เอาประมาณ1ทองแล้วกันเนาะ รอน้องคาเทเทียมาก็ยัดสุดเลยนะครับ ก็ ดูก่อนว่ามีกี่โลตอนสุ่มไปแล้วกี่โลตอนนี้ ก็ประมาณ10โลนะครับ มา คาเทเทียจะลึกทุย Ciaccona จะลึกหรือเปล่า มาปุ๊บ10โลแรก ไหนมาเลยหรือเปล่า โอ้ยังไม่มาฮะ ได้อยู่ ขอแค่อย่าหลุดพอมีงบให้แค่1ทองเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย30แล้วยังไม่มา30แล้ว30แล้วครับ เฮ้ยเหมือนมันแจก10โลใช่ปะ แป๊บนะตรงไหนวะที่มันแจก10โลอะรับตรงไหนรับตรงไหนวะ อ้าวยังรับไม่ได้เหรอ อ๋ออีก13ชั่วโมงฮะ มา ไป เอ้ยปึ๊บปึ๊บโอ้ยังไม่มา
ご託は結構です。合理的なオーダーであればこの手で実現させてやりましょう。
ยังไม่มาฮะ 40แล้วหรือเปล่า40แล้วนะ cancel cancel ปึ๊บปึ๊บ ยังไง โอ้ยังไม่มา50ยังไม่มาเฮ้ยอย่าลึกดิ โอเค60ฮะไป60ต้องมาแล้วเฮ้ย ลึกไปเปล่าเฮ้ย <laughs> แป๊บหนึ่งนะ ใจคอไม่ค่อยดีแหละ ใจคอไม่ค่อยดีแหละ เดอะสุ่ม10โลสุดท้ายต้องมายังไงมันก็ต้องมา ขออย่าหลุดเฮ้ยเกินไป มึงจะเอา80เลยเหรอ อ่ะสุ่มทีละโลแล้วกันนะครับ เฮ้ยเกินไปเปล่า จังซี่ตัว Ciaccona Ciaccona ขอละ Ciaccona โอเค อย่างน้อยก็ไม่หลุดนะครับโอเคทีนี้ก็ดองรอน้องคาเทเทียได้เลยนะครับ ก็น่า ก็ขอแค่อย่าหลุดเลทแล้วก็ได้
聞こえたかい？それは星が大地に落ちる音さ。
โอเคสวยครับ